แกะออกสองอันนี้ออกจากกัน เฮ้ย เหี้ยวะ เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงเหมือนผมไหม ได้ยินชัดเจนเลยอะ ผมแกะออกเลยนะพี่ๆ นะ ก็มีเสียงกรี๊ดออกมาด้วยอะ เสียงมาจากไหนวะ เสียงมาจากไหนก็ไม่รู้นะพี่ๆ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับพี่ๆ ก็กราบสวัสดีลุงป้าน้าแล้วก็ PFC ที่เคารพรักเนี่ย ทุกๆ คนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆ FC ก็พี่ๆ ครับ ก็สำหรับตอนนี้นะพี่ๆ นะ ผมเนี่ยซึ่งได้เข้ามาเพียงคนเดียวเพียงลำพังยังที่ที่ผมเคยบอกว่าป่าช้าเก่า 100 ปีนะ เพื่อที่จะมาหาท่านฤาษีนะพี่ๆ นะ ก็อย่างที่บอกไปนะพี่ๆ นะ ก็ผมก็แวะเวียนมาหาท่านเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ดีนะ ผมก็จะให้ท่านฤาษีเนี่ย นี่เลยพี่ๆ นี่นะ ผมได้นำเหรียญเนี่ยติดตัวผมมาเนี่ย ประมาณ 3-4 เหรียญนะ ผมเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยปลุกเสกให้ผมนะพี่ๆ นะ ผมจะเอาเหรียญเนี่ยมาให้ท่านปู่ฤาษีเนี่ยเขาปลุกเสกให้นะพี่ๆ นะ ก็ประมาณนี้พี่ๆ ประมาณนี้ ก็จะเอาเหรียญเนี่ยมาให้ท่านปู่ฤาษีเนี่ยปลุกเสกนะ ก็เลยเดินทางเข้ามาอย่างที่นี่นะพี่ๆ นะ โอเค ก็ก่อนที่เราจะไปก็ฝากพี่ FC เนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆ ด้วยนะครับพี่ๆ นะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ก็นี่เลยนะครับพี่ๆนะ ก็ถึงยังที่หมายที่ผมบอกพี่ๆ FC แล้วนะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากพี่ๆ ผมเพิ่งเคยสังเกตนะเนี่ย ใหญ่แล้วก็มีความตรงนะ สวยงามตระหง่าตามากๆเลย โอ้ย น่าจะราวๆหนึ่งคนโอบได้ตรงนี้นะครับพี่ๆ ก็ผมมาตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าตรู่เลยนะ นี่ผมมาผมก็ต้อง นี่นะ เอามีดมาด้วยนะ กำไว้ตลอดนะ เพราะผมก็กลัวนะ อันตรายนะครับพี่ๆ ต้นมะเดื่อต้นเดิมนะ นี่เป็นรอยเก่าที่ผมเคยฟันไว้นะ ก็มีสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยออกมานะพี่ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่อยากให้เนาะ ซ้ำรอยเนาะ ท่านปู่ฤาษี ท่านปู่ ผมมาแล้วนะ ผมมาตามหาท่านปู่ฤาษีเนี่ย ท่านปู่ฤาษี ท่านปู่บอกว่าถ้ามาถึงเนี่ย ให้เรียกเขาเลยนะ ผมมาถึงเนี่ยผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ผมเรียกเลยนะ ท่านปู่ ท่านปู่ฤาษี เอ๊ะ ท่านปู่ฤาษีแกไปไหนวะ ท่านปู่ฤาษีแกน่าจะไม่ได้อยู่แถวๆนี้นะพี่ๆนะ ท่านปู่ฤาษี ท่านปู่ ท่านปู่อยู่ไหม ข้ามาหาท่านปู่เนี่ย ท่านปู่อยู่ไหน ท่านปู่ฤาษี ท่านปู่ ท่านปู่ฤาษีอยู่ไหม ท่านปู่ฤาษี เหมือนแกจะไม่ได้ยินเสียงอะไรของผมเลยนะพี่ๆ ท่านปู่ฤาษี ท่านปู่ ท่านปู่อยู่ไหนเนี่ย ข้าเข้ามาหาท่านปู่แล้ว ท่านปู่ เออ ท่านปู่ฤาษีแกไปไหนวะเนี่ย หายเงียบไปเลยนะครับพี่ๆ นะ ตอนนี้เนี่ยไม่มีวี่แววของท่านปู่ฤาษีเลยนะ ผมไม่รู้ว่าท่านปู่ฤาษีเนี่ยแกไปไหนของแกกันแน่นะ เพราะว่าปกติเนี่ยท่านปู่บอกว่าถ้ามาเนี่ยให้เรียกนะ โอ้โห พี่ๆ ดูนู่น ผมไม่เคยมองต้นมะเดื่อจากมุมนี้เลยนะครับพี่ๆ นะ โอ้ สวยมากๆ เลย เหมาะแก่การทำห้างมากๆ เลยนะ พี่ๆ โคตรสวยเลยอะ แล้วก็ดูนู่นต้น เอ้ย มันมีรากอะไรก็ไม่รู้อะ น่าจะเป็นเถาวัลย์อะ พันเลี้ยวรถไปหมดเลยอะ โห มองมุมนี้สวยมากๆ เลยนะพี่ๆ เหมาะแก่การทำห้างมากๆ เลยอะ สำหรับต้นมะเดื่อนะ โอ้ สวยมากๆ เลย ดูเถาวัลย์นี่เต็มไปหมดเลยตรงนี้นะ ท่านฤาษี ท่านฤาษี เอ๊ะ แกไปไหนของแกวะพี่ๆ ท่านฤาษีแกไปไหนของแกนะ หายเงียบไปเลยอะ ท่านปู่ฤาษี ท่านปู่ ท่านปู่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ กิ่งไม้หักเหรอ ผมไม่ได้มารบกวนใครใช่ไหมนะ กำไว้ตลอดเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆ นะพี่ๆ นะ กำไว้ตลอดเหมือนกันนะ เฮ้ย ชิอะไรวะ เฮ้ย ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคล้ายๆพวกหมาป่า หมาป่านะ มันหอนนะ เฮ้ย ไม่มีวี่แววของท่านปู่ฤาษีเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆได้ยินเสียงเหมือนที่ผมได้ยินไหม เฮ้ย ทำไมเสียงมันดังมาจากตรงนี้วะพี่ๆ เฮ้ย เหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้มันดังออกมาจากตรงนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยนะ เสียงอะไรไม่รู้นะตอนนี้พี่ๆ เหมือนมันดังออกมาจากแถวๆเนี้ย แถวๆบริเวณเนี้ย หรือว่ามันดังออกมาจากซอกนู้นหรือเปล่าพี่ หรือว่าอะไรเนี่ย บริเวณเนี้ย เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยนะ หรือมันมีอะไรหรือเปล่าวะ โอเค อะไรวะ นี่ผมแบบใจสู้มากๆเลยนะพี่ๆนะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อะไรวะ เฮ้ย เหมือนมีรอยขุดอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีรอยขุดเลยพี่ๆ เหมือนมีรอยขุดอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ที่ผมเจออยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะ ดำๆปื๊ดเลยอะ เฮ้ย เหมือนจะเป็นไหนะพี่ๆ ไหใช่ไหม เหมือนจะเป็นไหอะ เฮ้ย ไหจริงๆ ด้วย โอ้ย ไม่ใช่เว้ย คล้ายๆ ครกเลยนะพี่ๆ นะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อันนี้มันคล้ายๆ แบบหม้อไหเก่าเลยนะพี่ๆ นะ เฮ้ย ผมจะเปิดดีป่าวะ เหมือนมีผ้าเนี่ย ผ้าแดงอีกชั้นหนึ่ง คล้ายๆ เป็นผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วต้องเปิดแล้วแหละ ยังไงก็ยังไงแล้ว มันก็ต้องเปิดแล้วแหละ จังหวะนี้นะ พี่นะ เอาไงเอากันวะ จัดไป เดี๋ยวเราลุ้นกันไปพร้อมๆ กันนะพี่ๆ นะ เนี่ย มันมีผ้าแดงอีกชั้นหนึ่งนะพี่ๆ นะ แล้วก็เหมือนมี อันนี้ผมมองว่ามันเป็นพวกข้าวนะ เฮ้ย ผมไม่กล้าเปิดอีกชั้นหนึ่งเลยวะ อันนี้นี่ผมสันนิษฐานนะ อาจจะเป็นผ้าอะไรสักผ้าหนึ่งนะ ที่มันคลุมมนต์ดำอยู่หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เอาไงดีวะ มาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่เปิดก็ไม่ได้นะพี่ๆ นะ ให้ต้องเปิดแล้วแหละ มาลุ้นกันนะ คืออะไรนะพี่ๆ นะ โอ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีการทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่พี่ๆ ดูดิ เนี่ย เฮ้ย เหี้ย มีอะไรวะเนี่ย ทำไมเหม็นจังวะ โอ้ย คล้ายๆ อะไรสักอย่างเนี่ย ฟันเหรอ อะไรวะ พี่ๆ แกะนี่ออกดิ นี่ผมกำลังแกะนะพี่ๆนะ ตั้งกล้องไว้สักแป๊บนึง วางไว้ก่อนนะ ตั้งไม่ได้ ตั้งไม่ได้ก็ถืออย่างนี้แหละ แกะพี่ๆ FC ให้ดูเลยนะ โอ้ย แกะออกสองอันนี้ออกจากกัน เฮ้ย เหี้ยวะ เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงเหมือนผมไหม ได้ยินชัดเจนเลยอะ ผมแกะออกเลยนะพี่ๆนะ ก็มีเสียงกรี๊ดออกมาด้วยอะ เสียงมาจากไหนวะ เสียงมาจากไหนก็ไม่รู้นะพี่ๆ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย พี่ได้ยิน ไม้เนี่ย มันอยู่ มันหล่นลงมาจากตรงเนี้ย อะไรวะ เฮ้ย แถวนี้ไม่มีกิ่งแห้งเลยนะ เฮ้ย มันร่วงมาได้ไงวะ เฮ้ย ไม้ร่วงมาท่อนเบ้อเร่อเลยอะ ดูดิ มันร่วงมาได้ไงวะ ข้างบนมันก็ไม่มีอะไรนี่ ไม่มีไม้หงไม้แห้งเลยอะ อันนี้ท่อนเบ้อเร่อเลยนะพี่ๆนะ เนี่ย เชี่ยเหรอวะ มันมาได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 ไม่ได้แล้ว เหี้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่รู้มันเกี่ยวกับไหเมื่อกี้หรือเปล่าวะพี่ๆ เฮ้ย มึงอยู่ตรงนั้นนะ กูไม่อยากทำอะไรมึงนะ อย่าเข้ามา ตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย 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 มันคือตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย อยู่ใครอยู่มัน อย่ามายุ่งกัน อยู่ใครอยู่มัน มึงไม่ถอยใช่ไหม บอย มึงถอยไป ไอ้เหี้ยนี่ ถอยไป ถอยไป มันน่าจะเป็นไอ้ที่ผมปลดปล่อยเมื่อกี้นะพี่ๆ นะ น่าจะเป็นดวงวิญญาณมาหรือเปล่าวะ ผมว่าใช่ เหี้ย ตกใจเลย อยู่ใครอยู่มัน กูไม่ยุ่งกับมึง มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู ผมว่าใช่เนี่ย 100% เลยอะ น่าจะใช่แน่นอน ทำไมผมเจอได้เหตุการณ์ประหลาดเหี้ยอะไรวะเนี่ย ดูดิมันยังจ้องผมอยู่เลยพี่ๆ มันยังจ้องผมอยู่เลยนะตอนนี้ อยู่ใครอยู่มันดีกว่านะพี่ผมไม่เอาแล้ว มาหาท่านฤาษีก็ไม่เจอ ดันมันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ พอกันทีตัวใครตัวมันละพี่